เจฟฟ์ เบซอส ราชาค้าปลีกแห่ง Amazon คงไม่ใช่คำกล่าวที่ผิดนัก หากจะกล่าวว่า Amazon คือธุรกิจแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลก และผู้เป็นเจ้าของอย่างเจฟฟ์ เบซอส นักธุรกิจชาวอเมริกันวัย ห้าสิบหก ปี ก็เป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดเป็นอันดับต้นๆ ณ เวลานี้ จากการครอบครองสินทรัพย์มูลค่ามากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และได้รับการคาดหมายว่าจะกลายเป็นมหาเศรษฐีล้านล้านเหรียญคนแรกของโลก beartai What The Fact จะพาคุณไปรู้จักกับราชาค้าปลีกโลก ที่การเป็นมหาเศรษฐีของเขาไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เจฟฟรีย์ เพรสตัน จอร์เกนเซน เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ที่เมืองแอลบูเคอร์คี รัฐนิวเม็กซิโก เขาเกิดมาในช่วงที่พ่อและแม่ของเขายังมีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีดี ไม่ว่าจะเป็นเท็ด เจอร์เกนเซน อายุ สิบแปด ปี และแจ็คลิน เพรสตันกิส ที่มีอายุเพียง สิบหก ปี เท็ดพ่อของเขามีพฤติกรรมติดสุรา จนทำให้แจ็คลินหมดความอดทน และขอหย่าหลังจากแต่งงานได้เพียงไม่ถึงหนึ่งปี เมื่อเจฟฟรีย์อายุได้สี่ขวบ แม่ของเขาได้ตัดสินใจแต่งงานใหม่กับชาวคิวบาอพยพที่ชื่อว่ามิเกลเบซอส อันเป็นที่มาของนามสกุลเบซอส ซึ่งเจฟก็เพิ่งได้รู้ว่ามิเกลไม่ใช่พ่อแท้ๆ ก็ล่วงเลยไปจนอายุถึง สิบ ขวบ แต่แรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เจฟเป็นคนที่มีความใฝ่รู้ กลับเป็นคุณตาของเขา ที่ทำงานเป็นผู้อำนวยการฝ่ายภูมิภาคของคณะกรรมาธิการพลังงานปรมาณูสหรัฐอเมริกานั่นเอง คุณตาของเขาเป็นแรงบันดาลใจหลักให้เจฟหันมาสนใจเรื่องเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอมพิวเตอร์ อีกทั้งยังทำให้เจฟกลายเป็นหนอนหนังสือที่รักการอ่านแบบเข้าเส้น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เจฟเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยพรินสตันในสาขาฟิสิกส์ ก่อนจะขอย้ายไปเรียนในสาขาวิศวะคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ในภายหลัง เขาสามารถใช้ความใฝ่รู้คว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาได้อย่างสวยงาม หลังเรียนจบเขาเริ่มงานแรกกับบริษัทสตาร์ทอัพด้านการสื่อสาร ก่อนที่จะย้ายเข้าไปทำงานกับบริษัทชั้นนำในตลาดหุ้นวอลล์สตรีท และดำรงตำแหน่งรองประธานอาวุโสของบริษัท ดี อี Shaw and Co เป็นบริษัทสุดท้าย ณ เวลานั้นเขามีอายุเพียง ยี่สิบแปด ปี การตัดสินใจลาออกของเขา เพราะเขาได้มองเห็นถึงอัตราการเติบโตของธุรกิจบนอินเทอร์เน็ต ที่เติบโตสูงถึง สองพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เขานำเรื่องนี้ไปคุยกับบริษัท ดี อี Shaw เพื่อเสนอทิศทางธุรกิจแห่งอนาคต แต่เจ้านายของเขากลับไม่เชื่อ และมองว่าธุรกิจบนโลกอินเทอร์เน็ตยังไม่มั่นคง และเสี่ยงเกินไปที่จะลงทุน นอกจากเขาแล้ว แมคเคนซี่ ทัตเทิล เพื่อนร่วมงานที่กลายมาเป็นภรรยาของเขาได้ตัดสินใจลาออกมาพร้อมๆกัน ก่อนจะเริ่มทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซของตัวเอง ด้วยการสร้างเว็บไซต์ เขาทำการ list รายชื่อสินค้าที่มีแนวโน้มเติบโตเร็วที่สุด ยี่สิบ รายชื่อ สุดท้ายเขาก็ได้คำตอบว่า หนังสือคือสินค้าที่น่าจะไปได้ดีที่สุดกับธุรกิจเว็บไซต์ของเขา ชื่อ Cadabra แมคเคโซ ดอท คอม อาร์ต ดอท คอม และอีกมากมาย กลายเป็นชื่อที่เจฟและภรรยาได้เริ่มก่อตั้งและจดทะเบียนโดเมนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แต่สุดท้ายเจฟไปสะดุดกับคำว่า Amazon ซึ่งเป็นชื่อแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกบนพจนานุกรม เขาอยากให้เว็บไซต์ของเขาเป็นร้านหนังสือออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เจฟตัดสินใจจดโดเมนเนม amazon ดอท คอม เป็นโดเมนอีกชื่อหนึ่งของเขา ในเวลานั้นเจฟเริ่มต้นธุรกิจโดยใช้เงินลงทุนเพียง หนึ่งหมื่น เหรียญ ใช้โรงรถในบ้านเป็นออฟฟิศ และร้านสตาร์บัคใกล้บ้านเป็นห้องประชุม เริ่มต้นบริษัทด้วยพนักงานเพียง สี่ คน ซึ่งสองคนในนั้นก็คือเจฟและภรรยานั่นเอง
At Amazon
สิบหก กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คือวันแรกที่เว็บไซต์ amazon ดอท คอม เปิดทำการ และประกาศว่า Amazon คือร้านหนังสือออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะสามารถขายหนังสือทุกเล่มที่มีในท้องตลาด ผ่านการติดต่อกับสายส่ง หรือสำนักพิมพ์โดยตรง ทำให้เขาไม่จำเป็นต้องสต็อกหนังสือไว้แม้แต่เล่มเดียว เมื่อมีลูกค้าทำการสั่งซื้อ เขาจะส่งออเดอร์นั้นไปยังร้านขายหนังสือ หรือสำนักพิมพ์ต่อโดยทันที Amazon สามารถขายหนังสือทั้งในอเมริกาและ สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก โดยสามารถจะส่งได้ทันทีภายใน สามสิบ วัน สอง เดือนแรก ยอดขายก็พุ่งไปถึง สองหมื่น เหรียญ หรือราวๆ หกแสน บาทต่อสัปดาห์ จนสามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้โดยใช้เวลาเพียง สอง ปีเท่านั้น ราคา ไอ พี โอ หรือราคาหุ้นที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ครั้งแรกของ Amazon อยู่ที่ สิบแปด เหรียญต่อหุ้น ซึ่งปัจจุบัน ราคาหุ้นพุ่งสูงถึง สามพันสามร้อยยี่สิบสอง เหรียญต่อหุ้น ซึ่งเพิ่มขึ้นมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เท่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เจฟได้พบกับแลร์รี่ เพจ และเซอร์เกย์ บริน ผู้ก่อตั้ง Google ในยุคที่ยังไม่มีใครรู้จักและเชื่อมั่นใน Google เจฟตัดสินใจลงทุนใน Google ด้วยเงิน สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ แลกกับหุ้นจำนวน สามจุดสาม ล้านหุ้น จนกระทั่ง Google กลายเป็นบริษัทระดับโลกในอีก ยี่สิบ ปีต่อมา ผลจากการลงทุนในวันนั้นทำให้เขาได้ผลตอบแทนกว่า สองหมื่นเก้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ แต่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จจากการลงทุนเสมอไป เพราะเขาเคยลงทุนกับ จังกลี่ ดอท คอม เว็บไซต์เปรียบเทียบราคาสินค้าในประเทศอินเดีย ด้วยเงินมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญ แต่สุดท้ายเขาก็ขาดทุนย่อยยับ โลโก้ของ Amazon ที่ใช้อยู่ปัจจุบันได้ถูกปรับใหม่หลังจากที่มีหมวดสินค้ามากขึ้น โดยลูกศรด้านล่างที่ลากจากตัว A ไปถึงตัว Z สื่อถึงว่า Amazon มีหมวดสินค้ามากมายที่ทุกคนจะซื้อได้ตั้งแต่ A ถึง Z จุดเปลี่ยนที่สำคัญของเจฟในปี สองพันสี่ คือการเริ่มต้นธุรกิจเครื่องอ่านหนังสือ อีบุ๊ก โดยเขาได้เริ่มต้นกับ Amazon Web Service บริการระบบคลาวด์ในปี สองพันหก และในอีกหนึ่งปีต่อมา เขาก็ได้เปิดตัว Kindle อุปกรณ์ที่ใช้อ่าน อีบุ๊ก ที่ถูกออกแบบมาให้ถนอมสายตามากกว่า ในปี สองพันสิบ ด้วยยอดขายอีบุ๊กที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้ Amazon เน้นขายอีบุ๊กอย่างจริงจังมากขึ้น จนทำให้ยอดขายแท็บเล็ต Kindle Fire รุ่นใหม่ล่าสุดมียอดจองผ่านเว็บไซต์ประมาณ ห้าหมื่น เครื่องต่อวัน สร้างยอดขายถล่มทลาย พร้อมๆกับการขยับขยายธุรกิจของ Amazon ออกไปในหลายๆ รูปแบบ
Before Prime launched in two thousand five, one-day shipping was equivalent luxury.
เจฟทำการเข้าซื้อหลายกิจการ ซึ่งกลายเป็นดีลประวัติศาสตร์ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ทั้งการเข้าซื้อบริษัทสิ่งพิมพ์ Washington Post กิจการห้างค้าปลีกยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ Whole Foods Market ทำให้ในปี สองพันสิบเจ็ด เจฟกลายเป็นมหาเศรษฐีที่ถือครองทรัพย์สินมูลค่ามากที่สุดในโลก แซงทั้งบิลเกตส์และวอร์เรน บัฟเฟตต์ เจฟ เบซอสก็เป็นผู้บริหารอีกคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องความเขี้ยวไม่ต่างจากสตีฟ จ็อบส์ของ Apple ไม่ว่าเขาอยากจะได้อะไรก็ต้องได้ เขาเคยสนใจที่จะซื้อกิจการของบริษัท Quidsi เจ้าของเว็บไซต์ diapers dot com ที่ขายสินค้าให้กลุ่มลูกค้าแม่และเด็ก ที่เติบโตอย่างรวดเร็วในขณะนั้น แต่กลับถูกปฏิเสธที่จะขายกิจการ ทำให้เจฟใช้แผนกดดันด้วยการลดราคาสินค้าหมวดแม่และเด็กในเว็บ Amazon ให้ถูกกว่า diapers dot com ทุกชิ้น จนกระทั่ง Quidsi ยอมจำนนขาย diapers dot com ให้กับ Amazon ในที่สุด อีกทั้งเขายังเป็นคนที่จริงจังกับการทำงาน และไม่ยอมทนต่อความไม่มีประสิทธิภาพของพนักงาน beartai What The Fact
คุณผู้ชมครับ คุณชอบคอนเทนต์ของเราจริงๆ ใช่ไหมครับ คงไม่เชยเกินไปถ้าจะขอว่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตาม beartai เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ